สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้รู้เขารู้เราก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอเพื่อนๆอีกเหมือนเดิมนะครับ กับประเด็นผู้หญิงไทยเพียงคนเดียวที่ได้รับเลือกเป็น1ใน 6 สตรีตัวอย่างจากทั่วโลกของ Mintel Global จากอังกฤษ คุณพิมรี่พาย ชื่อนี้หลายๆคนอาจจะคุ้นหูคุ้นตากันดี จากแม่ค้าออนไลน์ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่เริ่มขายของจากตลาดนัด จับพลัดจับผลูลองไลฟ์สดขายของ โดยบุคลิกที่เป็นคนตรงๆพูดจาตรงๆหรืออาจจะขายไปด่าไป ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเธอ ซึ่งบางคนอาจจะมองว่าพูดไม่เพราะบ้าง ไม่น่าฟังบ้าง แต่ก็มีแฟนคลับจำนวนมากที่ดูไลฟ์สดของคุณพิมพ์บ่อยๆ จะรู้ว่าเธอเป็นคนยังไง เริ่มต้นจากหนึ่งเดินทางมาเรื่อยๆ จนถึงตอนนี้อาจจะเรียกได้ว่า เธอคือนักธุรกิจออนไลน์หญิงที่มีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จที่สุดคนหนึ่งในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ และเธอก็ค้นพบว่า ถึงเวลาแล้วที่เธอจะตอบแทนลูกค้า ตอบแทนสังคม เธอจึงทำคอนเทนต์เกี่ยวกับช่วยเหลือสังคมต่างๆ มาเรื่อยๆ แม้บางคนอาจจะมองว่าเธอทำคอนเทนต์สร้างภาพ แต่ความเห็นส่วนตัวของแอดนะครับ แอดมองว่าแอดไม่รู้ว่าคุณพิมพ์จะสร้างภาพไปเพื่ออะไร ถ้าเพื่อชื่อเสียงทางธุรกิจก็ไม่น่าจะใช่ ในเมื่อคนที่รู้จักคุณพิมพ์ทั้งประเทศอยู่แล้ว หรือต่อให้สร้างภาพอย่างน้อยๆ เราก็ได้เห็นว่าสังคมไทยเรายังมีพื้นที่ที่ยังคงต้องการความช่วยเหลืออยู่อีกมากมาย อย่างที่บอกไปนะครับ คุณพิมรี่พายเป็น1ใน 6 ผู้หญิงที่เป็นตัวอย่างในแคมเปญ Choose to Challenge วันสตรีสากล ปี 2021 โดยมินเทลระบุว่าเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองสตรีสากล ปี 2021 เราได้ขอให้นักวิเคราะห์ของมินเทลในสำนักงานทั่วโลกของเรา คัดเลือกผู้หญิงในอุตสาหกรรมที่พวกเธอรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองในหัวข้อ Choose to Challenge ในปีนี้ พิมรดาพร เบญจวัฒนพัฒน์หรือพิมรี่พาย แม่ค้าออนไลน์ อินฟลูเอนเซอร์อายุ 30 ปี ที่เปิดตัวสู่โลกออนไลน์ในฐานะแม่ค้าออนไลน์ พิมรี่พายได้รับความนิยมจากบุคลิกที่กล้าหาญเข้มแข็งและตรงไปตรงมาของเธอ ในฐานะผู้มีอิทธิพลในโลกออนไลน์ เริ่มต้นโดยการขายทุกอย่างตั้งแต่น้ำพริกไปจนถึงเครื่องสำอาง ผ่านการสตรีมสดในช่องออนไลน์ของเธอ พิมรี่พายได้รับชื่อเสียงในการใช้ภาษาที่ตรงไปตรงมาแต่จริงใจในการมีส่วนร่วมกับผู้ชมของเธอ เธอชนะใจด้วยความจริงใจและซื่อสัตย์ วันนี้เธอมีผู้ติดตามมากกว่า 3 ล้านคนในช่อง YouTube ของเธอ ไม่เพียงแค่ขายของออนไลน์เท่านั้น พิมรี่พายยังเป็นที่รู้จักในนามของผู้ใจบุญอีกด้วย ในวันเด็กที่ผ่านมาในเดือนมกราคม 2564 เธอได้เผยแพร่คลิปวิดีโอในการบริจาคสิ่งของให้เด็กด้อยโอกาสในอำเภออมก๋อย ซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ 300 กิโลเมตร ซึ่งล้าหลังและกันดารกว่าส่วนอื่นของประเทศไทย ผู้คนที่นั่นอาศัยอยู่ในความยากจน ไม่มีไฟฟ้า และการศึกษาที่อยู่ไกลเกินเอื้อม พิมรี่พายบริจาคเงิน 550,000 บาท เพื่อจัดสรรแผงโซลาร์เซลล์ รองเท้า แปลงผัก และโทรทัศน์จอใหญ่ เป้าหมายของเธอคือการพาพวกเขาออกไปสู่โลกภายนอก ซึ่งหวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจ ให้พวกเขาฝันใหญ่และทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้นในอนาคต พิมรี่พายยังเป็นตัวอย่างที่กล้าหาญในการแสดงออก มิวสิกวิดีโอของเธอ เพลงใหม่ของเธอ อย่านะคะ ซึ่งแปลว่า อย่า หรือห้าม เล่าถึงความยากลำบากในชีวิตของเธอ และแสดงให้เห็นว่า เธอไม่สนใจเกี่ยวกับแง่ลบที่คนอื่นมีต่อเธอ การกระทำของพิมรี่พายเรียกร้องให้ผู้คนเคารพตนเอง เธอเป็นผู้หญิงที่สร้างแรงบันดาลใจ ไม่เพียงแต่ผู้หญิงเท่านั้น แต่ยังรวมถึงทุกคนมาจากทุกมิติของชีวิต ยอมรับในตัวเองและทำสิ่งที่ดีเพื่อโลก ทีนี้เราลองไปดูความคิดเห็นของแฟนคลับของเธอกันบ้างนะครับว่า พวกเขาจะพูดถึงคุณพิมรี่พายยังไงกันบ้าง เราลองไปฟังกันเลยครับ มาที่คอมเมนต์แรกนะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า คนดีที่คู่ควร สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศดังข้ามชาติไปเลย คนดีทำดีไม่เลือกที่ ไม่ต้องรอชาติหน้าว่าคนรักและชื่นชมพิมพ์มากแค่ไหน เป็นลูกที่กตัญญู เป็นแม่ที่ดูแลรับผิดชอบลูกๆ เป็นแสงนำทางให้กับสังคม รักเธอหมดใจ คอมเมนต์ต่อมานะครับ อาจจะเลือกให้ใครมารักเราทุกคนไม่ได้ แต่อยากให้คุณพิมพ์โฟกัสแต่พลังบวกจากแฟนคลับ มันมีประโยชน์มากๆ แฟนคลับบางคนให้กำลังใจแบบดีมากๆ ส่วนไหนไม่ดีบั่นทอนจิตใจ อยากให้ถอยห่าง และเอามาเป็นเครื่องเตือนใจจากคำพูดเหล่านั้น คอมเมนต์ต่อมานะครับ ยอดเยี่ยมกับรางวัลนี้ พูดอย่างเป็นกลางก็ต้องบอกว่า สมควรจะได้รับมัน ข้อดีของพิมรี่พาย กล้าลุยไปข้างหน้า กล้าทำสิ่งที่ดี สละเงินจากการทำงานของตนเองให้กับคนยากจน เป็นมิติใหม่ของเยาวชนยุคใหม่ปัจจุบัน ให้ทำดีแบบเสมอต้นเสมอปลาย ไม่เอาหน้า ยินดีกับรางวัลที่เธอได้รับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ผมคิดว่าเธอคนนี้เขาคงไม่คาดหวังรางวัลที่มีบางคนเคยได้รับจากภาครัฐ จากการทำความดีนู่นนี่นั่น แต่ผมคิดว่าคนหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลสังคมอยู่น่าจะดูเด็กคนนี้ซึ่งอายุเพียง 30 ปี แต่ทำประโยชน์ให้กับสังคมมากมาย น่าจะให้กำลังใจเธอ คอมเมนต์ต่อมานะครับ สะท้อนให้เห็นว่า ภาพที่ได้เห็นไม่ได้แสดงว่าจะต้องเป็นตามภาพ รักเธอ ถึงเธอจะแรง แต่ใจที่รู้จักเผื่อแผ่ให้กับสังคม ขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยพิมรี่พาย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ยอดเยี่ยม สมแล้วที่ถูกยกย่อง ที่สุดแล้วหนึ่งในล้านนางฟ้าบนดินที่มีอยู่จริง ขอให้อายุหมื่นๆปี ทำความดีต่อไป ทำดีไม่หวังสิ่งตอบแทน ขอให้มีพลังกำลังใจทำสิ่งดีๆต่อไป ขอเป็นหนึ่งกำลังใจคุณพิมรี่พาย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ชื่นชมและศรัทธา เป็นของขวัญแก่คนแก่อายุ 70 ปีอย่างป้า อยากเห็นตัวเป็นๆ คนแก่ที่ยังมีไฟ ขายของแต่ก็ลำบาก เพราะของที่ขายเป็นของแฮนด์เมด เครื่องประดับ นานๆจะขายได้ แต่ต้องทำมาหากินทุกวัน อยากกินตอนที่ขายได้ ขายไม่ได้ก็ไม่ต้องกินกัน คอมเมนต์ต่อมานะครับ เก่งและฉลาด มีไอเดียที่ดีมาก ช่วยชาวบ้านซื้อของทั้งตลาด เพื่อไปแจกอีกหมู่บ้านหนึ่ง เท่ากับเสียเงินจ่ายทีเดียว ได้บุญสองที่ ขอให้เจริญเจริญ อยู่ช่วยชาวบ้านที่ลำบาก บุญกุศลนี้ขอให้คุณพิมรี่พายจงรวยสวยตลอดไป คอมเมนต์ต่อมานะครับ รางวัลของคนดี ทำต่อไป คุณพิมรี่พาย นับถือหัวใจคุณมากๆ สมองและหัวใจต้องแสนดีขนาดไหนถึงเสียสละได้แบบนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ คุณพิมรี่พายทำสิ่งที่ดีให้กับทุกคนมีความสุข ขอให้พิมรี่พายมีแต่ความสุข ขอให้ทำแต่ความดีกันต่อไป รักพิมรี่พาย คอมเมนต์ต่อมานะครับ คุณพิมพ์คือคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้แก่ทุกคน รวมทั้งผมคนนี้ทำให้ผมเลือกที่จะให้มากกว่ารับ เพราะการให้เราจะได้ความสุขและรอยยิ้มกลับมาเสมอ คุณพิมรี่พายสุดยอดมาก คอมเมนต์ต่อมานะครับ คุณพิมรี่พายเป็นคนดีมีน้ำใจ ทำสิ่งที่ดีให้กับทุกคนอย่างมีความสุข และมาถึงคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ยินดีด้วย บางทีการทำความดีอาจจะไม่ค่อยถูกใจใครหลายๆคน แต่ก็อยากให้คุณพิมพ์เดินหน้าทำต่อไป อุปสรรคมีไว้ให้ก้าวผ่าน ให้ความดีเป็นเครื่องพิสูจน์ เป็นกำลังใจให้เสมอ จะคอย support แบบนี้ไปเรื่อยๆ #ใครไม่พาย พิมรี่พาย Choose to Challenge ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับผู้หญิงไทยที่ได้รับเลือกเป็น1ใน 6 สตรีตัวอย่างจากทั่วโลกของ Mintel Global จากอังกฤษ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ผมจะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ผมฝากเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญนะครับ ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสาร และคอมเมนต์ที่น่าสนใจที่ผมนำมาฝากในครั้งต่อๆไป สุดท้ายหากมีอะไรที่ผิดพลาด หรือล่วงเกินบุคคลใดบุคคลหนึ่งในคลิปนี้ ผมก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะฟังเพื่อความบันเทิง สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ